ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิริกัญญาเหน็บดิจิตอลวอลเล็ตจากพายุหมุนจะกลายเป็นหย่อมกดอากาศต่ำก็ต้องบอกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตวัตถุประสงค์คือจะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้นะครับเศรษฐกิจโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหรือเปล่าแต่เป็นการนะครับประชาสงเคราะห์หรือเงินช่วยเหลือนะครับผู้ที่ด้อยโอกาสหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนนะครับย้ำนะครับว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยคนพรรคเพื่อไทยพูดมาเสมอว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตคือการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ณวันนี้มันกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่านี่คือประเด็นนะครับสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดที่รัฐสภานางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวถึงกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตจะถูกแบ่งจ่ายเป็นสองรอบว่าตนยังคาดหวังว่าสิ่งที่นายภูมิธรรมได้พูดออกมาจะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะยังรอคอยความชัดเจนจากผู้มีอำนาจโดยตรงหากเฟสสองที่แจกอีกสามสิบล้านคนแบ่งจ่ายเป็นสองงวดอาจทำให้โครงการไม่เป็นไปตามที่หาเสียงเอาไว้ส่วนการแบ่งจ่ายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเพราะจน งบประมาณปีหกแปดผ่านทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไปแล้วรัฐบาลยังไม่สามารถหาแหล่งที่มาของงบประมาณมาจากไหนที่จะแจกประชาชนสามสิบล้านคนได้เท่าที่มีอยู่ตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพียงพอแจกเพียงแค่สิบเก้าล้านคนยังเป็นปัญหาที่เรายังจะต้องสอบถามรัฐบาลว่าจะทำอย่างไรต่อแต่ก็ตรงกับที่นายภูมิธรรมออกมาพูดพอดีว่าจะมีการแบ่งจ่ายสองงวดซึ่งเป็นไปตามคาดการณ์ว่าเม็ดเงินไม่พอจึงต้องมีการแบ่งจ่ายแต่ก็ยังมีเงื่อนไขอีกว่าระบบการชำระเงินจะเสร็จทันหรือไม่และปัญหาคือ ห้าพัน บาทแรกที่จ่ายจะจ่ายเป็นเงินสดหรือกลไกอื่นที่ไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ตเราจะเรียกว่าโครงการนี้ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตได้อีกหรือไม่ส่วนอีก ห้าพัน งวดที่สองจะแจกเมื่อไหร่ในเมื่องบประมาณปี สองห้าหกแปด ไม่น่าจะเพียงพอหรืออาจจะมีความจำเป็นต้องเลื่อนไปจ่ายในปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า หรืออีกหนึ่งปีต่อจากนี้ เรื่องเหล่านี้นะครับยิ่งออกมาพูดก็ยิ่งสร้างความไม่ชัดเจนทำให้ประชาชนเกิดความสับสนและความกังวลมากยิ่งขึ้นว่าตกลงนะครับจะได้เงินหรือไม่สสพรรคประชาชนผู้นี้ยังเปิดเผยว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น จากเดิมที่จะเป็นพายุหมุนกระแทกตอนนี้เป็นพายุได้ลดกำลังลงเหลือเพียงแค่หย่อมกดอากาศต่ำนะครับซึ่งอาจไม่เกิดเท่าที่เคยโฆษณาเอาไว้แล้วจะมีมาตรการใดเข้ามาเสริมจะทำให้เศรษฐกิจโตได้ตามเป้าหมายผู้สื่อข่าวถามว่าความไม่แน่ใจของโครงการจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าแน่นอนว่าความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสับขาหลอกชักเข้าชักออกตลอดเวลาทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนลดลงนะครับเราเพิ่งจะมีข่าวดีเรื่องหุ้นที่ถีบตัวสูงขึ้นแต่ประชาชนรากหญ้าที่คอยความหวังจากสัญญาณที่ให้ไว้นะครับตอนเลือกตั้งว่าจะมีเงินหมื่นเข้ากระเป๋าโดยเร็วที่สุดอีกทั้งค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทเงินเดือนจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทคำสัญญาเหล่านี้ นั้นค่อยๆจางหายไปนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสร้างผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลเมื่อประชาชนไม่เชื่อแล้วจะส่งผลกระทบต่อความกล้าในการจับจ่ายใช้สอยรวมถึงการลงทุนนางสาวศิริกัญญายังกล่าวต่อว่ารายละเอียดที่นายภูมิธรรมระบุไม่ได้มีเขียนเอาไว้ในคำแถลงนโยบายมีเพียงแต่บอกว่าจะดำเนินโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิตอลให้กับประชาชนซึ่งความแตกต่างคือคำว่า หนึ่งหมื่น บาทหายไป และคงต้องมีการพูดกันเรื่องนี้ในสภารีบบอกมาว่าจะจ่ายยังไง หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับอย่าทำให้ประชาชนใจเสียซึ่งความชัดเจนค่อยๆปรากฏขึ้นเมื่อนายภูมิธรรมออกมายอมรับว่าอาจจะต้องแบ่งจ่ายครั้งละ ห้าพัน บาทแต่เรานะครับต้องมาประเมินกันใหม่ทั้งหมดว่าโครงการนี้จะเดินหน้าในรูปแบบใดแหล่งที่มาของเงินจะหาได้ครบเมื่อไรรวมไปถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนต้องมาพูดคุยกันใหม่ทั้งหมดเมื่อถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาจะทำให้เกิดการรั่วไหลของเงินและการทุจริตหรือไม่สสบัญชีรายชื่อผู้นี้ตอบว่าความสับสนกลับไปกลับมาไม่ได้มาจากเจตนาที่ต้องการให้เกิดการคอร์รัปชันแต่เป็นการที่ไม่ ที่นะครับไม่คิดอย่างรอบคอบให้มันจนจบก็อาจจะทำให้เกิดช่องโหว่กับตัวระบบได้เมื่อเรื่องของความกังวลสุดท้ายระบบการชำระเงินถูกเร่งรัดให้เกิดขึ้นโดยอาจจะโจมตีไปได้จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็ต้องบอกในด้านของดิจิตอล นะความ ส่วนความเสี่ยงของด้านกฎหมายน่าจะค่อยๆคลายไปทีละเปราะแล้วนะครับยังคงเหลือเพียงไม่กี่เรื่องและไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่มีความเสี่ยงที่เหลืออยู่คือการที่จะทำให้โครงสร้างโครงการนี้ไม่สำเร็จไปตลอดรอดฝั่งนะครับเราเองค้านมาโดยตลอดว่าไม่เห็นด้วยกับรูปแบบนี้แต่ตอนนี้มาถึงจุดที่ลงทุนลงแรงทั้งทรัพยากรและงบประมาณต่างๆที่ถูกออกแบบสำหรับที่จะใช้ในโครงการนี้ค่อนข้างมากแล้วเรียกกันได้ว่าอยู่ในจุดที่กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไปไม่ถึงใจจริงจึงอยากจึงอยากคิดว่าที่จะหาทางออกอะไรได้อีกสำหรับโครงการนี้ที่สามารถเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดสัญญาประชาชนในเวลาเดียวกันหากโครงการนี้ไปไม่ตลอดรอดฝั่งแล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นหากไม่มีโครงการนี้ก็จะต้องเรียกร้องให้นะครับรัฐบาลสร้างมาตรการอื่นออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในระยะสั้นและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาดีกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ